สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Canva ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเข้ามายังหน้าแรกประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้คลิกการตั้งค่ากันลดครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ ก็จะแสดงประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชีGoogle กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ก็อยู่ประมาณแท็บที่ 4 ด้านบนกันนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของแท็บอยู่ในแท็บของความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปด้านประมาณด้านล่างสุดกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า Canva กันได้เลยนะครับ ซึ่งในหน้านี้จะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะสอบถามความเป็นเจ้าของเครื่องของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนความเป็นเจ้าของเครื่องกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่กันลดครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ แสดงให้เห็นในส่วนของบัญชี Canva ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของบัญชี Canva กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ username กับ password กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของรูปดวงตานะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Canva กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของดวงตากันแล้วนะครับ ส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงในส่วนของรหัสผ่าน ตามที่เราได้ตั้งไว้นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ จากจุดๆนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวอักษรนะครับ ที่เราได้เคยได้ตั้งไว้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Canva นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีนะครับ